มีเด็กอ้อนแม่นะคะ มาเล่นกันเถอะแม่ เด็กขี้อ้อนนะคะ เคี้ยวอะไรนั่น ได้อะไรกินอีกแล้ว ตรงนั้นมันมีอะไรกินหึ สงกรานต์แสนซน บรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวเรากินยาอีกบ่าย 2:30 นะคะ 14:30 น.เพิ่งทำความสะอาดคอกเสร็จ กินเสร็จก็ต้องรีบเก็บนะคะ หิวนมจังเลย สงกรานต์บอก <laughs> ไปต้อยแต่นมแม่ คันคัน เอาไม้มาเกาเกาเกา คันขาคันขา <laughs> เก็บเสร็จไม้มา เกาขา เกาเสร็จก็กิน อร่อยครับ แล้วก็ทิ้ง เล่นกันเถอะแม่ สะกิดแม่ดีดีสะกิดแม่มาทำยุทธหัตถี จนหน้าแม่เป็นรอยหมดแล้วเนี่ย มีแต่รอยสงกรานต์ ไม่อะไร เนี่ย แล้วก็สะกิดแม่มาแล้วก็ ทำการ ยุทธหัตถี จอมยุทธ คันขาเหรอ พ่อนั่งคุมอยู่ตรงนี้ ไม่กล้าแผงฤทธิ์มากนะคะ เพราะพ่อไม่อยู่นี่เอาละ สะกิดแม่อีกแล้ว หันหน้ามาหันหน้ามา เล่นกันเถอะ ลอยลอย แววตามองไปที่พ่อ นั่งอยู่ตรงนี้ กำลังตัดเล็บอยู่ จุ๊บจุ๊บ แม่มานี่มานี่มานี่ กินนมแล้วอยากกินนมแม่ โตแล้วกินไม่ได้หรอก นมแม่เหี่ยวหมดแล้ว เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ คืนนี้เข้าสู่คืนที่ 3 เดี๋ยวบ่าย 2มาอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ